ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสามารถโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะเรื่องของพรกฉุกเฉินค่ะคุณเห็นด้วยหรือไม่นะคะที่จะมีการยกเลิกขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ค่ะโทรเข้ามาได้ค่ะที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด นะคะหรือว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะอาจารย์คะสายรอแล้วค่ะ
อืม มีสายเข้ามาแล้วครับ
ค่ะคุณอังคณาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเมย์แล้วก็อาจารย์นะคะ
สวัสดีครับคุณอังคณาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงคะถ้าสมมติมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินค่ะ
ถ้ายกเลิกแล้วสามารถที่จะเอ่อดำเนินการตามกฎหมายได้เนี่ย ก็มันก็ยกเลิกไปเถอะแต่ตัวเรายกเลิกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ
อืม
ค่ะไม่สามารถทำอะไรได้ในแง่ไหนบ้างคะที่คิดไว้โดยส่วนตัว
ใช่ไหมคะ อย่างเช่นที่เขาไปปิดสถานที่ราชการอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็
ยิ่งทำ
ชาวบ้านที่เขาจะเดินตามท้องถนนต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คุณไปตรวจไปตรวจกระเป๋าเขาไปไปไปทำร้ายเขาอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันผิดกฎหมายทุกอย่างนี่คะ
โอ้โห ต้องต้องต้องกราบเรียนคุณอังคณาแบบนี้ครับว่าการถอยการใช้พรบฉุกเฉินมาสู่เอ่อพรกฉุกเฉินมาสู่พรบความมั่นคงเนี่ยยิ่งจะควบคุมไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะสิฮะ
การปิดสถานที่ราชการนะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ผมก็โดนนะฮะเมื่อวานเข้าใจว่ามีความพยายามไปปิดกฤษฎีกากันเอา barrier ไปวางนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าทำงานไม่ได้ก็ต้องวิ่งอ้อม
อืม ค่ะ
โอ้โหวุ่นวายไปหมดกว่าจะเข้าจอดรถได้นี่ก็ครึ่งชั่วโมง
อันนี้คือวางกันเองใช่ไหมคะไม่ใช่ทหารวางนะคะ
ครับผม ครับวางกันเองฮะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่เข้าใจว่า จะมาปิดกฤษฎีกาทำไม
ค่ะ
นะครับ หรือหรือเขาคิดว่ากฤษฎีกาเนี่ยรับใช้
อืม
การเมืองนะฮะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคุณอังคณารู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีการยกเลิกนะคะพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจจะทำให้การควบคุมทุกอย่างเนี่ยดูยากลงอีกใช่ไหมคะ
คือการยกเลิกเนี่ยก็คือเพราะว่าศาลแพ่งเนี่ยพรกพรกฉุกเฉินเนี่ยศาลแพ่งเป็นคนที่วินิจฉัยออกมาแล้วว่าทางคนที่ชุมนุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำยังไงก็ได้
ค่ะ
คือเราประชาชนเนี่ยเราฟังเรารู้เลยว่าศาลท่านเนี่ยวินิจฉัยออกมาแบบนี้ได้ไง
ครับ
ค่ะ
มันไม่ถูกต้องอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่รัฐก็จะทำงานกันยังไง
ค่ะ
กฎหมายคือมันไม่เป็นกฎหมายนะคะ
ครับ
ตัวอยากจะตัดยอยักษ์ออกเลยตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เรากลับมาเรื่องเดิมใช่ไหมกฎหมายไม่เป็นกฎหมายแล้วณปัจจุบัน
ใช่ค่ะก็คือกฎหมายไม่เป็นกฎหมายเจ้าหน้าที่รัฐเขาทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างประชาชนอย่างเราพวกเราเนี่ยจะไปต่อต้านอะไรกับเขาได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นเป็นเสียงที่สะท้อนคือพวกเรานี่อึดอัดกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่อยากให้มันเกิดอะไรที่มันรุนแรงเพราะว่าคนที่ชุมนุมบางคนเนี่ยเราก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราอยากให้เขาใช้วิจารณญาณแล้วก็ในความคิดที่เขาจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยให้คิดว่ามันเป็นผลเสียกับประเทศของเรา
ค่ะ
ครับ
คืออย่างพวกเราเนี่ยเราไปไหนไม่ได้ค่ะถ้าเกิดอะไรเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยแต่คนที่ เขาสามารถที่จะบินไปไหนก็ได้เขาสามารถที่จะหนีไปไหนก็ได้ก็
อืม
ครับ
คือพวกคนที่เขามีระดับ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประชาชนอย่างเราเราไม่อยากให้เกิดปัญหาเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขามีแต่บอกว่ามันอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยแล้วก็สงสารรัฐบาลชุดของคุณยิ่งลักษณ์มากเลยว่าเขาพยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
แต่พวกคุณมองไม่เห็นกันคนที่ทำเนี่ยคือคุณคุณจะประท้วงเนี่ยเราไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ให้มันอยู่ในกรอบบ้างคือมันมันไม่ใช่เลอะเทอะจนทุกวันนี้คือมันเลอะเทอะเปื้อนไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วยังเหมือนกับดูถูกเราประชาชนเนี่ยทางเนี่ยเป็นคนกรุงเทพก็ก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ไปเลอะเทอะกับพวกเขาอย่างนั้นนะคือเราจะ
ค่ะ
ครับ
แยกแยะว่าสิ่งไหนที่คุณออกมาต่อต้านอย่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยโอเคเราเห็นด้วยแต่หลังจากนั้นแล้วคุณมันเลอะเทอะเกินไป
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเลอะเทอะมากๆเลยนะคะ มันมันรับไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจารย์ค่ะเอ่อน้องค่ะขอขอรบกวนนิดนึงคือเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ได้ฟังเอ่อท่านท่านสายก็เคารพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือ อาจจะเข้าใจผิดว่าคนที่ค้าขายริมถนนพวกนี้เขาไม่ได้เสียภาษีนะ มันไม่ใช่นะคะเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซื้อของมานี่เขาก็ถูกเก็บภาษีไปแล้วนะ
ครับครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคือต้องให้เข้าใจเพราะพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ทำใบประกอบการค้าเพราะว่าเขาเนี่ยขายวันหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะพอกินหรือเปล่าประทังชีวิตในแต่ละวันของเขาหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องต้องสงสารเขาด้วยซ้ำไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียภาษีแต่เขาซื้อของมาประกอบการค้าของเขาแม้แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็เสียภาษีโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วพวกเราประชาชนพวกเราอย่างเราเนี่ยจะเสียภาษีมากกว่าคนที่ประกอบการค้าด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะมันเต็มเต็มอ่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
เลยจริงไหมคะ
ค่ะอ่า
นะคะก็ขอความคิดเห็นแค่นี้นะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณอังคณาคะถือว่าวันนี้ได้มีการอธิบายระบายและอาจารย์บอกว่าอึดอัดอั้นตันใจมานานแล้วค่ะ
คุณอังคณาพูด ครับ ครับผมก็ในกรณีของกฎหมายต้องเป็นกฎหมายนี่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณอังคณาพูดก็คือ
ค่ะ
ดูนะฮะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยพยายามที่จะประคับประคองนะครับแล้วไม่ตอบโต้โดยการใช้ความรุนแรงสำหรับหลายคนที่
ค่ะ
ถ้าจำสถานการณ์ในปีห้าสามได้เอามาเปรียบเทียบกันดูฮะ
ค่ะ
และดูว่ารัฐบาลเนี้ยมีความพยายามมากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะไม่พยายามใช้ความรุนแรงในขณะที่ผู้คุณก็
ค่ะ ค่ะ
ใช้ความรุนแรงในแง่ของการคุกคามเนี่ยเกือบทุกรูปแบบนะครับและยิ่งวันมันก็ยิ่งมีข้อเท็จจริงออกมาเรื่อยๆในกรณีของการซ้อมคนและทิ้งโยนลงน้ำอะไรตรงนี้ต่างๆอ่ะได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเห็นแล้วอาจารย์รับอีกสายนะคะเดี๋ยวมาตอบ คุณธนพลคะ
ครับสวัสดีครับจากสิงห์บุรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจากจังหวัดอะไรนะคะ
สิงห์บุรีครับ
อ๋อ
สิงห์บุรีมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะถ้ามีการยกเลิกค่ะ
ผมว่าไม่ขนาด ของเก่ายังใช้ไปแล้วไม่ได้ผมว่าให้ยกไปเถอะ
ครับ
ค่ะ
ยกเลิกไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปออกเอ่อพรกฉุกเฉินอะไรอะครับ
ครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าไม่ต้องออกอะไรเลยแล้วเราจะควบคุมความวุ่นวายหรือว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นยังไงดีคะ
ก็ อันนี้นะตามตามภาษาบ้านๆสิงห์บุรีเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถึงยังไงก็ใช้ไม่ได้ผล
ค่ะ
ครับ
เป็นห่วงมาอยู่วันที่ยี่สิบเก้าเท่านั้นเนี่ยครับที่จะ
ค่ะ
อืม
ตัดสินเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะเป็นโมฆะหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
และอย่างหนึ่งผมจะฝากอาจารย์
ครับ
อ่า ไอตอนเช้าที่ที่ไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าไปตีความหน่อยว่าเขาเปรียบท่านนายกเหมือน พญาเสือแห่งเอเชียการค้าการตลาดนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแถวสิงห์บุรีก็เปรียบกันอย่างนั้นแล้วก็เปรียบ
ค่ะ
ครับ
เหมือน อภิสิทธิ์หรือสุเทพก็ได้เหมือนไข่ไข่ข้าว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ไข่ข้าวที่ฟักไม่เป็นตัวครับอาจารย์ช่วย
ครับ
ค่ะ
ตีความให้หน่อย
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ได้ครับขออนุญาตรับไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแค่นี้นะครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ อีกหนึ่งสายรับกันก่อนนะคะอาจารย์ เดี๋ยวมาคุยนะคะ คุณคุลิมานจากโคราชค่ะ
ครับ
คุณคุลิมานคะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับผม
พรกฉุกเฉินที่มีข่าวว่าอาจจะต้องยกเลิกแล้วล่ะค่ะ
ก็เหมือนทุกๆท่านนะครับคือเป็นความรู้สึกว่ายกเลิกไปเลย
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้มันมีมันก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแค่ตัวหนังสือแต่มันก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรใครได้เลยตั้งแต่มีพรบอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม
คุณคุลิมานคะถ้าอย่างนั้นถ้าพรกใช้ไม่ได้เลย
ก็อยาก
เราจะหาวิธีไหนมาดูแลเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นดีคะ
ก็ต้องบอกผ่านรายการนี้ไปก็ขอให้คนไทยใช้สิทธิ์ตัวเองใช้หน้าที่ของตัวเองท่านอาจารย์ว่าเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำของเราไป
ครับ
ค่ะ
ก็อย่าได้ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกันและก็อย่าได้ข้ามงานก้าวก่ายงานกัน
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ขอแยกประเด็นนิดนึงอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นวันนี้ความรู้สึกของผม
ค่ะ
ตอนนี้พี่น้องชาวใต้สามจังหวัด ที่เคยมีความคิดเป็นอย่างไรตอนนี้ความคิดผมผมผมเข้าใจแล้วครับว่าความน้อยเนื้อต่ำใจมันเป็นยังไง
อืม อืม ครับ
อืมค่ะ
คือทหารแทนที่จะออกมาบอกว่าเราไม่เข้าสีแดงเราไม่เข้าสีเหลืองเราขออยู่สู่ความถูกต้องแต่ทหารไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมาเลย
ครับ
ค่ะ
แต่พอเสื้อเสื้อแดงขยับนิดนึงทหารขู่กำลามบอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้จะเอาอย่างงู้นจะเอาอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นจตุพรท่านมาเป็นประธานนปชคนใหม่ก็ไม่น่ามาแสดงความคิดเห็นว่าไม่ให้เกียรติเขาอะไรเขาอย่างนี้มันผมว่ามันมันมันไม่เหมาะสำหรับผู้นำเราของทัพ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือจะเป็นใครก็ช่างแต่ทำไมฝ่ายนู้น ประยุทธ์ถึงไม่กล้าแตะต้องไม่กล้าพูดเลย
ครับ
ค่ะ
ทั้งที่สถานที่ปิดสถานที่ราชการชาวบ้านชาวช่องยังพุทธอิสระเนี่ยไปปิดโน่นปิดนี่มันเอาความยิ่งใหญ่อะไรมาจากไหนกันนักหนา
ค่ะ
ครับ
ถ้ากลุ่มอื่นเขาไปทำอย่างนี้บ้างแล้วท่านจะอยู่กันยังไง
ค่ะ
ก็ฝากบอกให้ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วบอกไปถึงกปปสคุณจะปฏิรูปหรือองค์กรอิสระเจ็ดองค์กรอะไรคุณจะเป็นรูปอะไรจะเป็นรูปไป
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าใครจะเอาคุณ ถ้าคุณมาเป็นนายกคนกลางคุณจะมาโคราชถามว่ามาได้ไหมคุณจะมาเชียงใหม่มาได้ไหมคุณจะ
ครับ
ค่ะ
มาอุบลคุณจะมาได้ไหมคุณจะสั่งงานยังไงคุณจะอยู่ยังไง
ค่ะ
มันไม่มีใครยอมรับกับทางที่ถูกต้องต่างคนต่าง
ค่ะ
เข้าตามออกตอกตามประตูคือขึ้นบ้านก็ขึ้นตามบันได
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผม
มีหน้าต่างเราอยู่ทางหน้าต่างมีประตูเราเข้าทางประตูอย่าเข้าทางหน้าต่างอย่าเข้าทางหลังคาขอแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณคลีมานครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
อาจารย์คะ
ทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าใช้ไม่ได้ก็ยกเลิกไปแต่เรื่องเทคนิคเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลยกเลิกนะครับและประกาศใช้ใหม่เนี่ยคำตัดสินของศาลแพ่งเมื่อรอบที่แล้วจะใช้ไม่ได้นะฮะต้องยื่นเข้ามาใหม่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูฮะว่าเทคนิคต่อไปของรัฐบาลที่จะ ทำแบบนี้เนี่ยจะทำอะไร จะทำยังไงต่อไปนะครับอาจจะถอยมีการใช้พรบความมั่นคงนะครับและถ้าเหตุการณ์มันเกิดการบานปลายรัฐบาลก็สามารถที่จะเอาตัวพรกฉุกเฉินเนี่ยงัดเข้ามาใช้ได้ใหม่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันณวันนี้เนี่ยก็จะว่าทางสรสมีข้อมูลเตรียมไว้เพียบเลยนะครับเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายนะครับในกรณีของทั้งแกนนำและ ผู้ชุมนุมนะครับและการชุมนุมของกปปสด้วยเพราะฉะนั้นรอบนี้รัฐบาลก็คงไม่ยอมง่ายๆถ้าเหตุการณ์ยังคงบานปลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่สามสายที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนเลยนะคะอาจารย์
ครับผม
สามสายที่โทรเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาไม่มีความเชื่อถือในเรื่องของ บทบาทของกฎหมายทุกอย่างแล้ว
ใช่ ครับ
นะคะเพราะว่าบอกว่าใช้พรกก็จริงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อคนที่ชุมนุมเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งสายที่บอกว่าตั้งแต่แรกเลยการชุมนุมของแจ้งวัฒนะค่ะทำไมยังไม่สามารถจัดการได้
ครับ
มันเนิ่นนานแล้วมันเป็นส่วนที่สำคัญมากตรงนี้แหละค่ะประชาชนฝากถามมาเยอะเหลือเกินตอนนี้ทหารทำอะไรอยู่
โอ้โห ครับ
ใครต้องมีส่วนจัดการในตรงนี้
ทหารนั่นแหละครับตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ทหารนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ตีความก็คือ
ค่ะ
การชุมนุมที่แจ้งวัฒนะก็ได้รับการสนับสนุนได้รับการคุ้มครองจากทหารด้วยระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นนอกราชการหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยแต่เราต้องยอมรับว่านั่นคือพื้นที่ของทหารและในเมื่อมีการชุมนุมได้ปิดได้ถึงขนาดนี้นะครับยังไงทหารเองก็ผมคิดว่าก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบไม่มากก็น้อยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ด้วย
ค่ะคือณวันนี้อ่ะจุดจุดใหญ่ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ราชประสงค์ใช่ไหมคะหรือว่าสีลมทุกอย่างไปรวมตัวในสวนลุม
ครับ ครับ ส่วนรวมแล้วครับ
อ่ะสวนลุมทำให้การจราจรเนี่ย เดินเดินทางได้ปกติอันนี้พอเข้าใจได้แต่ที่แจ้งวัฒนะเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาวิงวอนมานะคะว่าอยากให้เปิดสักทีหนึ่งเขาทำ
คอนครับผม ครับ คือไม่มีคนนะครับไม่มีคนเลยอย่างผมอยู่ที่ต้องผ่านราชดำเนินทุกวันเนี่ยนะฮะเวลาขับรถผ่านม็อบไปเนี่ยมองเข้าไปไม่เห็นคนจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีคนเป็นหลักร้อยเท่านั้นเองแต่แต่ปิดได้ตั้งแต่ตรง ยู เอ็น นะฮะ
ค่ะ
ไล่ไปจนถึงนู่นเลยฮะเกือบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ค่ะ
อันนี้เพื่ออะไรฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมฮะก็คือรัฐบาลเองเขาก็ไม่ได้บุกเข้าไปสลายการชุมนุมอะไร
ค่ะ
นะครับก็ ผมคิดว่าสามารถเลือกพื้นที่ที่จะเกิดผลกระทบน้อยที่สุดและอยากจะเรียกร้องสิทธิทางการเมืองก็ทำไป
ค่ะ
นะครับทำยังไงให้ทุกคนรู้สึก อยากฟังคล้อยตามนะครับและฟังถึงประเด็นที่คุณทำมากกว่าที่จะทำให้ทุกคนเดือดร้อนและคาดหวังว่าคนอื่นก็จะเข้ามาเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองกระทำนะฮะฟังดูแล้วมัน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นวิถีทางปกติที่เขาทำกันนะครับในสากลโลกทั้งหลาย
ค่ะ ทุกวันนี้คือมันเห็นแล้วล่ะเสียงสะท้อนของประชาชนเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะแต่ละสายที่โทรเข้ามาเนี่ยโทรเข้ามายังรายการเราที่มาพูดพูดพูดระบายเนี่ยเราเตรียมหรือว่าเราหรอจะจะบอกคุณผู้ชมนะคะทุกอย่างเราเก็บข้อมูลเป็นหลักฐานนะคะคนที่โทรเข้ามาเนี่ยเขากล้าแสดงตัวนะคะ
ครับ ครับ
บอกไว้เลยนะคะอาจารย์เขากล้าแสดงตัวมีชื่อมีนามสกุลมีการศึกษามีเบอร์โทรนะคะและรับชมจากที่ไหนนะคะเขามีหมดเลยนะคะเอาอีกหนึ่งสายค่ะคุณสายชนจากเชียงรายนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสายชนคะ
ครับ สวัสดีครับ
จากเชียงรายรับชมชัดเจนไหมคะ
สวัสดี
ชัดเจนดีครับกำลังนั่งดูอยู่ครับ
ค่ะจำได้
ครับครับ
ครับผม
ค่ะโทรมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ครับติดแล้วครับ
ค่ะคุณสายชนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ชัดเจนดีครับ
ค่ะคุณสายชนค่ะรบกวนนะคะปิดเสียงทีวีที่บ้านและฟังทางโทรศัพท์นะคะ
ครับผมก็
ค่ะมันจะมีค่ะ เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับผมครับครับชัดนะครับ
ค่ะเชิญเชิญเลยค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่องของพรกฉุกเฉิน
ก็เหมือนเหมือนกับทุกท่านที่เสนอความคิดเห็นมานะครับ
ค่ะ
คืออยากจะสะท้อนว่ากลุ่มเสื้อแดงเนี่ย มันไม่ว่าจะก้าวไปทางไหน หรือหายใจก็ผิดหมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับก็อยากจะเสนอความคิดเห็นว่า
ค่ะ
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านทำอะไรอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ว่าเอาทหารเข้ามาตั้งบังเกอร์ในกรุงเทพ
อืม
ค่ะ
มาปกป้องเสื้อแดงหรือว่ามาปกป้องกกปสกันแน่ครับ
ค่ะ
อืม
ผมอยากจะให้บ้านเมืองมันสงบโดยเร็ว ให้รัฐบาล
อืม
ค่ะ
ทำงานอย่างมีสมรรถภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ท่านบอกว่า ไอ้สสปปอะไรนั่นน่ะมันไม่เป็นความจริงครับ
ค่ะ
ทุกคนคิดด้วยความคับแค้น
ครับ
นะครับ บอกท่านประยุทธ์ด้วยว่า มันไม่มีใครสามารถที่จะแย่งประเทศได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ท่านคิดทุกคนก็มีความผิด
ค่ะ
ของผมอยากจะว่าให้ลูกน้องท่านที่ออกมาปกป้องกกปสเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มารับจ้างหรือไม่รับจ้างก็ช่างนะครับ ความคิดพวกนี้มันอยู่ในใจของตัวเอง ให้ท่านกลับหันกลับไปถามลูกน้องท่านมีความคิดอย่างที่ว่าของประชาชนจริงไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นความคิดครับ นอกเหนือจากนี้ไปก็ขอให้ท่านนายกทำงานให้บรรลุและประสบความสำเร็จ นะครับ
ค่ะ
อย่าท้ออย่าถอยไม่มีคำว่ายอมแพ้เสื้อแดงเชียงรายสู้ๆครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ อ่ะอีกหนึ่งสายค่ะอาจารย์รับอีกหนึ่งสายก่อนนะคะเดี๋ยวมาตอบ
คุณสายชน ครับอ่าคุณไพศาลนะครับ
คุณไพศาลคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะกำแพงเพชรนะคะ
ครับผมครับ
รับชมชัดเจนไหมคะ
โอ้ชัดชัดชัด
ค่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่องของการจะยกเลิกพรก
อ๋อเลิกไปเลยเลิกไปเลย
ครับ
เลิกไปเลยเหรอคะ
เลิกไปเลยเลิกอย่างเร็วด้วย
อันนี้ ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเมืองอันนี้มีกฎหมายพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่า
กฎหมายยังไงคะกฎหมายพื้นฐานอธิบายหน่อยสิคะ
กฎหมายพื้นฐานก็คือความยุติธรรมของ คือกฎหมายนี่คือความยุติธรรม
ครับ
ถูกค่ะ
มันมีพื้นฐานอยู่แล้ว ไม่
อืม
ค่ะ
ต้องไปไอ้ฉุกเฉินฉุกเฉินอะไรไม่ต้อง
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้อิสระล้ำมาเนี่ยมันจับได้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าจับไม่ได้ก็ยังไม่ต้องจับบันทึกไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
บันทึกไว้ก่อนเพราะว่าทุกวันนี้นะ บ้านเมืองเราเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันแบบผมเซ็งไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วยิ่งมาเจอ
โอ้
โอ้โหผมฟาดหวัง แบบคาดหวังไว้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะจะไปไหนต่อไหนสมมุติว่าผมอยู่กำแพงเพชรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมไปขึ้นที่พิจิตร
ค่ะ
อ่าครับ
ไปเร็วสูงไปเชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ย
มาต่อเรื่องนี้
หรือว่าผมจะล่องใต้อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันก็ควรจะเป็นได้มันควรจะมีของมันอะไรเงี้ย
ค่ะเรื่องของรถอ่ะค่ะ
ครับ
แล้วมันเหมือนมีอะไรเละเทะหมดบ้านเมืองเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะที่ตั้งคำถามว่าพรบอะไรเนี่ยให้เลิกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายพื้นฐานเรามีไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ที่นั่งอยู่เนี่ยโอ้โหแจ๋ว
ค่ะ
ครับ
จริงๆ เนี่ยน้องทางซ้ายมือนะได้ข่าวเป็นคนใต้ผมนับถือนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เออเนี่ยแจ๋วจริงๆ
ค่ะ <laughs>
เออแล้วก็ ผมว่าให้คนอื่นพูดหน่อยมั่งแล้วกัน
ได้ค่ะคุณไพศาลคะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ผมเนี่ยผม ผมร่างไว้เป็นไอ้กระดาษ เอ สี่นะข้อข้อของผมอะ
โอ้เตรียมมาแล้ว
โอ้ยส่งมาได้นะคะวันหลังที่ร่างมาส่งมาได้ค่ะ
ครับผม ก็ยินดีอ่านให้เลยนะครับ
ร่างว่าหนึ่งสองสามเนี่ยอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเมย์บอกเบอร์แฟกซ์นะคะส่งมาได้นะคะเบอร์แฟกซ์ค่ะศูนย์สองนะคะเก้าสามสี่เก้าหนึ่งสองหกค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
วันหลังนะส่งมาได้เลยค่ะส่งมาหาคุณฟ้าหรือว่าเมย์หรือว่าอาจารย์วิโรจน์
ครับ ได้ครับ
นะคะ เดี๋ยวสมมติพูดไม่ออกเราเข้าใจได้เขียนไว้แล้วทำการบ้านไว้แล้วเราจะอ่านให้ฟัง
ครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับคุณไพศาลครับ
ค่ะคุณไพศาลขอบคุณค่ะคุณไพศาลจากกำแพงเพชร
อ่า คุณไพศาลก็มีมุมมองที่น่าสนใจก็คือให้ก็ให้ยกเลิกไปนะครับอันนี้น่าสนใจหลายคนก็พยายามจะวิเคราะห์ว่าการที่รัฐบาลมีพรกฉุกเฉินเนี่ยแล้วกระทำการอะไรลงไปบางครั้งมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีปัญหาต่อความชอบธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หันกลับไปใช้กฎหมายปกติเนี่ยแหละพยายามที่จะบังคับใช้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้มันเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ใช้กฎหมายแบบเท่าเทียมนะครับกับทุกฝ่ายที่เป็นผู้ชุมนุมประท้วงเช่นเดียวกันหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวมาตอบของคุณสายชนคุณไพศาลอีกสักรอบนะคะตอนนี้พักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมพักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะช่วงสุดท้ายนะคะใครที่ยังไม่โทรเข้ามาเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยค่ะช่วงหน้าค่ะ
อ่าได้ครับ ได้ครับ